อากาประเด็นปัญหาวันนี้นี่คืออยู่ในหัวข้อเทวา จัดแถวละหมาดนี้จัดแถวแบบไหนอย่างไรที่จะทำให้เสียผลบุญ ปฏิบัติญะมาอะห์ยี่สิบห้าหรือยี่สิบเจ็ดเท่า
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคา
หมอยาคลินิก รับรักษาตามตำราแพทย์แผนจีน
นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำ
เชิญรวมมาบริจาคนะเป็นรถถ่ายทอดสดเป็นรถไล่สดเคลื่อนที่ได้ตามหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนายไกรสอนยีสมัน นอในรหัสเก้าหนึ่งสามศูนย์สามสามสองแปดสี่สอง บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตันอะลีมุนฮะกีมวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม อัมมาบะดุนะกะ ก่อนอ่านหนังสือวันนี้นะทำความเข้าใจสัก นะประเด็นปัญหาหนึ่งก่อนลาวเนาะ นะกะ โปร่งโปร่งสักนิดวันนี้นะ เออเพราะว่าน้ำ <laughs> เออน้ำมันจม อืม ถึงเรายังกับบือน้ำอยู่ตอนนั้นเลยนะ <laughs> เราไม้ก็น้ำอยู่ตอนนั้นเลย อากาประเด็นปัญหาวันนี้นี่คืออยู่ในหัวข้อเทวา จัดแถวละหมาดนี้จัดแถวแบบไหนอย่างไรที่จะทำให้เสียผลบุญ ปฏิบัติญะมาอะห์ยี่สิบห้าหรือยี่สิบเจ็ดเท่า นะเพราะเป็นประเด็นปัญหาที่เวลาพี่น้องผู้ชายเราไปมัสยิดเนี่ย นะบางคนว่า ยืนไปแล้วตรงไหนไหนนะได้ทางเพ นะ คำว่าได้ทางเพตรงนี้พี่น้องมันจะมีประเด็นเราเล่ว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเทว่า มันก็ทำให้เราขาดทุน อ่าขาดทุนอย่างมากมายเหมือนกัน ก็คือการจัดแถวละหมาด ที่จะทำให้เสียฟาดิลัตผลบุญคุณค่าของยามาอะห์เนี่ย เพราะละหมาดญะมาอะห์นี่ผลบุญคุณค่าได้ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดเท่า อ่าคือถ้าเราทำคนเดียวได้หนึ่งพอเป็นญะมาอะห์นี่จะได้ไปยี่สิบห้านะบางริวายัตว่ายี่สิบเจ็ดเท่า แต่ทางนั้นทางนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการจัดแถวมายังกันเป็นส่วนสำคัญ อ่าเนี่ยการจัดแถวมายัง นะบางคนว่ามาแล้วอยู่อยู่ในมัสยิดนี่อิหมัมอยู่ในมัสยิดมามุมก็อยู่ในมัสยิดยืนตรงไหนก็ตามได้ทั้งเพ นอเอาตรงนี้ก่อนกันนั่น ในประเด็นเทวาอิหมัมและมามุมละหมาดร่วมกันในมัสยิดทั้งคู่นี้ ถ้าอิหมัมกับมามุมอยู่ในมัสยิดทั้งคู่นี่หมายความว่า ตามกันนั้นโซถึงแม้ว่าจะไกลสักที่ก็ตามถึงแม้ว่าจะเกินจากสามร้อยศอกสักที่ก็ตามไม่เกี่ยว เช่นอิหมัมอยู่ที่เมียรอบมามุมไปอยู่ที่ท้ายมัสยิดเนาะ อ่านี่ก็ตามโซ นะ นะพูดถึงการตามนั่นอ่าตามโซ แต่จะได้ปฏิบัติผลบุญญามาหรือไม่นี่อ่าตรงนี้ต่อไปข้างหน้า นะ เพราะโดยหลักปฏิบัติแล้วเวลาจัดแถวนี่คือระหว่างอิหมัมกับแถวเรก ต้องอย่าให้เกินสามศอก นะระยะห่างกันคือสามศอกอย่าให้เกิน ระหว่างแถวที่หนึ่งแถวเรกกับแถวที่สอง ก็อย่าให้เกินสามศอก แถวสองกับแถวสามลาวนั่นเลยลายไปเรื่อยๆ ระยะห่างตรงไม่เกินสามศอก อ่านะ สามจีได้ไม้ลงเลย อ่าเนี่ยหลักการเวลาปูเบืองมัสยิดหรือเวลาตีเส้นเนี่ย อ่าต้องกำหนดตัวสามศอกเป็นเป็นเกณฑ์ นะ เอ๊ะโซกโบเราเนี่ยเอาโซกตัวดำเลยรุ่นสมัยตัวดำมันก็ใหญ่ๆเนอะก็มันก็ เออสมร่างสมคนเลย อ่ารุ่นโบเราเนี่ยก็หาโซกของโบเรานี่แหละ อ่าอย่าให้เกินจากสามศอก นะแต่เดี๋ยวลบไปก็สูดีเลยเลยนะ <laughs> วัดกันเลยอ่าที่มัวตาดินที่ปานกลางเลย อ่าไม่ใช่ว่าไปเอาคนโซกสั้นมาวัด นะหรือเอาคนโซกยาวเกินจากอาดัดมาวัดปานนี้ไม่ใช่นะคิดตามปกติทั่วไป เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในมัสยิดนี้ นะระหว่างอิหมัมกับมะมุมนี่ห่างกันเท่าใดก็ได้ถือว่าซอต่างเพ นอเหมือนดังในบิจรีมีอลันคอเทปยูซูตีสองนาทีร้อยสี่สิบเจ็ดว่า วะอิซากานาบิมัสยิดินถ้าเมื่อใดอิหมัมกับมะมุมอยู่ในมัสยิดนี้ ฟะอัยยุเมาดิอิงศ็อลลาฟิลมัสยิดี ไม่ว่ามะมุมจะมายังตรงไหนในมัสยิด ปีกชานข้างนอก หรือท้ายสุดของมัสยิดหรือชั้นบนบางทีอิหมัมอยู่ชั้นล่างมันเยอะมะมุมอยู่ข้างบน ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนั้นอาจซาอาฮู นะถือว่าใช้ได้ วะอิมบาอุดัตมาซาฟาตุฮูถึงแม้ว่าระยะ ห่างระหว่างอิหมัมกับมะมุมนี่จะห่างกันมากสักทีก็ตามถึงแม้จะเกินกันจากสามร้อยศอกสักทีก็ตาม อ่านะ แต่ถ้าอิหมัมกับมะมุมอยู่นอกมัสยิดไม่ใช่ในมัสยิดอยู่กลางทงนี่ระหว่างอิหมัมกับมะมุมจะตามกันซอ ตรงห่างกันไม่เกินสามร้อยศอก อ่าตัวสามร้อยศอกเป็นตัวกำหนด แต่ถ้าอยู่ในมัสยิดนี้ทำใจห่างกันเท่าใด อ่าสมมติว่ามัสยิดนี่มันใหญ่ไหมเหรอ อ่าแต่อิหมัมอยู่อยู่ตรงดู อ่านี่มามุมขึ้นว่าใดปั๊บ จานไม่รอดเดินไปถึงโน่นเลยมันไกลมันแค่ว่าเขาไม่รอดนะตักเบ้เสียตามได้ตรงเนี้ยนี่ อ่าก็ถือว่าซอ อ่าตามซอ แต่ถามว่าได้รับฟาดิลัตยามาหรือไม่หยิบห้าเท้าหยิบเจ็ดเท้าอันนี้ไม่ได้รับเท่าว่า อ่านะ เพราะชรัตที่จะได้รับเงื่อนไขที่จะได้รับผลบุญยามาหยิบห้าถึงหยิบเจ็ดเท้านั้น ตรงห่างกันไม่เกิน สามศอก อ่าเนี่ย ตรงนี้สำคัญเพราะว่าอิหมัมยืนปั๊บนี่บางทีอิหมัมก็ไม่ได้เล่เทวเรก นะระหว่างหัวโซนอิหมัมกับเทวเรกเนี่ยนะหัวโซนมะมุมนี่ มันมันมันเกินมาสามศอก นะพี่น้องลองสังเกตตรงนั้นแหละบางทีอิหมัมไปอยู่เนี่ยเมียรอบตู้ นะกับเทวเรกนี่ห่างกัน เนี่ยเพราะฉะนั้นจะทำให้ขาดฟาดิลัตผลบุญยามา อ่านี่เราว่าเอ๊ะให้ได้ผลบุญยามาที่นะเล่ๆก็ปรับเฝ้าหมดได้แค่เพียงฝากผลบุญสมัยยังธรรมดา แต่ผลบุญยามาหยิบมาถึงหยิบเจ็ดเท่านี้อันนี้ไม่ได้เลย อ่าเลยไม่ขาดทุนจริงๆฮิตเดียวนี่เราว่านะเรื่องเรื่องมันฮิตเดียว อ่าถึงเพราะฉะนั้นที่สำคัญอิหมัมนั่นแหละคนแต่งอ่าหรือถ้าอิหมัมเพลอกับมามุมก็ว่าเฮ้ นะซาซานะมันไกลเร่งนี่อิหมัมเออทดมาจากอีที่อ่าอะไรวะเนี่ย นะพอได้ หรือถ้าเราไม่เลี้ยงกันหลักถกฟ้าสยดะลงมาจากอีแล้ว <laughs> เดี๋ยวว่าอ่าเดี๋ยวไปเลี้ยงตัวอิหมัมมันโกรธเอาลาวนะเล่โกแล้วตัวอิหมัมโกนี่ขึ้นมาโรนหลากฟ้าสยดะของตัวอิหมัมลงมา กะว่าระหว่างอิหมัมกับเทวเรกหัวซนอิหมัมกับหัวซนของมะมุมเทวเรกตรงไม่เกินจากสามศอก ตรงนั้นพอเข้าใจได้นะ ดังนั้นมาสรุปตรงนี้พี่น้องมาสรุปว่า ลักษณะการจัดแถว ที่ทำให้เสียฟาดิลัต ผลบุญญามาอะห์ยี่สิบห้าหรือยี่สิบเจ็ดตาวนี่ นะมันจะมีอยู่ทั้งหมด นะนี่ที่ผมสรุปมาพอคร่าวๆก็คือ นะสามกรณีด้วยกัน นะนะเราฟังเล่ในสามรูปสามกรณีนี้ เลี้ยงแต่สามกรณีนี้ไม่ความว่าไปมายังที่เท่ากับว่าเหมือนมายังคนเดียวนั่นเลย อ่า ไม่ได้รับผลบุญฟาดิลัตญะมาอะห์ รูปที่หนึ่ง รูปที่หนึ่งนี่ระหว่างอิหมัมกับเทวเรกเนี่ย ที่รวมจัดเทวกันนี่ซึ่งระยะห่างเกินสามศอกเนี่ย ทางอิหมัมและเทวเรก ยืนห่างกันเกินสามศอกแสดงว่าพวกเขาทั้งหมดนี่ทางอิหมัมและกามามุมเทวเรกนั้น ถือว่าพวกเขาเหล่านั้นทั้งหมด ไม่ได้รับภาคผลบุญ ฟาดิลัตญะมาอะห์เพราะกระทำของมักรุฮ์ อิหมัมกับมามุมเทวเรกนี่ก็ปรับเฝ้าตั้งเทวนั่นเลย เลยค่ะอิหมัมด้วยอันนี้เทวสองเทวสามไม่เกี่ยวนะเทวสองนี่จะไปเกี่ยวกับเทวหนึ่งเทวสามจะเกี่ยวพันกับเทวสองเทวเคยเทวมั่นกัน นะแต่ว่าเอาว่าอิหมัมกับ มะมุมเทวเรกนี่ ห่างกันเกินสามศอกนี่แสดงว่าทางตัวอิหมัมเองและข้ามะมุมเทวเรกเองกระทำมักรุฮ์ นะเป็นการกระทำที่มักรุฮ์ซึ่งจะทำให้เสียปฏิลัติผลบุญญามา นะ ตรงนี้พอพอเห็นเลยนะ อิหมัมกับเทวเรกห่างกันเกินสามโซกแสดงว่าอิหมัมกับโบเทวเรกต่างเทวเนี่ยรวมกันไม่ความวันในการจัดเทวดังกล่าว เป็นการกระทำที่มักรุฮ์เลยอิหมัมกับมะมุมเทวเรก จะไม่ได้รับภาคผลบุญฟาดิลัตญะมาอะห์ ส่วนเทวที่สองกับเทวเรกนี้ อ่าคิดว่าโซนกันเลยหัวโซนของมะมุมเทวเรกกับ หัวโซนของมะมุมเทวที่สองนี้ ไอ้นี่ได้ซ้ำโซกไม่เกินห้าแสดงว่ามะมุมเทวที่สองได้รับภาคผลบุญญามาหยิบมาหรือหยิบเจ็ดเท่า อ่านี่เทวสองได้รับปฏิลัติญามาหยิบมาหยิบเจ็ดเท่าเทวเทวหนึ่งกับอิหมัมไม่ได้รับ อ่านี่คิดเทวเคยเทวมั่นกัน นะ คิดเทวเคยเทวมั่นกัน อ่านรูปแบบที่หนึ่ง ตรงนี้เราพอเห็นมาไม่รู้ ถึงเพราะฉะนั้นแสดงว่าเทวเรกเวลาจัดเทวนี้แสดงว่า มะมุมเทวเรกหรืออิหมัมต้องช่วยกันเลยแสดงว่าเป็นทีม อ่าเราอยู่ในเทวเรกกันแต่ว่าเราเขาไม่เล้ง อิหมัมก็ไม่เล้งไม่มีใครช่วยกันเล้งเขาโมยกทีมเลยทางอิหมัมเลยค่ะเทวเรกหมายความว่า เป้าไม่ได้รับผลบุญปฏิบัติยามาอะยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดเท่า นะเท่ากับได้ผลบุญมายังธรรมดาเท่ากับมายังคนเดียว นะ เอาสองมัน เหตุการณ์ที่สอง อามีคนหนึ่งหรือมีหลายคนก็ไม่ว่าไอ้นี่พึ่งข่าวมาในมัสยิดที่หลัง อ่าตรงเนี้ย เราไปที่หลังนี่อิหมัมกับมะมุมเทวเรกที่เขามาพร้อมกันก็จัดแถวกันแล้ว แต่เราไปที่หลังนี่เราคนเดียวหรือเราไปสี่ห้าคนไม่ว่าแล้วเป็นกลุ่มหรือเป็นคนเดียว ไปถึงเราไปพบเห็นปั๊บว่าระหว่างอิหมัมกับมะมุมเทวเรกที่ก็จัดกันแล้วนั้นระยะห่างกันเกินสามศอกแน่นอน นะ หรือไม่ก็เราไปพบเห็นว่าแถวสองเออแถวหนึ่งกับแถวสองนั้นพอเราอีกเข้าไปอยู่แถวสองเล่แถวหนึ่งกับแถวสองห่างเกินกันสามศอกแน่นอน อ่าถ้าลักษณะเช่นนี้แหละ อันนี้เราเพิ่งไปทีหลังไม่ได้รวมจัดแถวกันแต่ว่าที่ อ่าเราไปทีหลัง พอไปเห็นเขายืนอยู่พันนั้นซะแล้ว ระหว่างอิหมัมเราเข้าไปเที่ยวเรกพอเข้าไปเที่ยวเรกอีหานั้นเบื่ออิหมัมยืนไกลจัง เกินจากสามศอก หรือเราเข้าไปในแถวที่สอง ไปเล่ระหว่างแถวสองกับแถวเรกห่างกันเกินสามศอก ถ้าลักษณะพันนี้นี้มีการตัฟซีรอธิบายสองกรณี เราคนพึงไปนี่เนาะ มีอยู่สองกรณี หนึ่งมัน ถ้าว่าระยะ ห่างระหว่างอิหมัมกับเทวเรกหรือเทวเรกกับเทวที่สองก็ไม่ว่า มันห่างเกินสามศอกนี้นี่ประมาณคิดว่า สามารถจัดตั้งแถวไม่ได้เลยแซมว่า แสดงว่าห่างนัดประมาณหกศอก ห้าศอกครึ่งหกศอก ถ้าห่างนัดระหว่างอิหมัมกับเทวเรกหรือเทวเรกกับเทวสองที่เราเข้าไปทีหลังนี้ ถ้ามันห่างกันนัดขีดเล่สามารถที่จะจัดเทวเซมว่างกลางได้นั้น นะ แต่เราก็ไม่ยอมจัดแถวเซมว่างกลางเราไปยืนแถวตามเขานั่นแหละแสดงว่า เรานี้กระทำการมักรุห์เหมือนกันเลยก็ไม่ได้รับฟาดิลัต ละหมาดญะมาอะห์ยี่สิบห้าและยี่สิบเจ็ดเท่าเหมือนกัน นั่นคือเหตุการณ์ที่หนึ่ง เอ๊ะฟังออกมาทีตรงนี้อ่า คือถ้าระหว่างอิหมัมกับมามุมเทวเรกตาห่างกันเกินนี่เกินซ้ำโซกเกินมากเลยสมมุติว่าถ้าจัดเทวเสมวางสักเทวนึงก็อืมจุบายๆเลยผู้กลางหลังสู้หยุด แต่เราไม่จัดเทวเราไปยืนเทวเทวที่ก็ยืนอยู่เร็วนั่นแหละ เท่ากับเราสมรู้รวมคิดทำการจัดแถวที่มักรุห์เลยเรากับลอยที่จะ ไม่ได้รับผลบุญปฏิบัติยามาอะห์ยิมาและยิบเจ็ดเท่าเหมือนกัน นะ เอาเหตุการณ์ที่สอง เหตุการณ์ที่สองนี้นี่หมายความว่าเราไม่สามารถจะจัดแถวเสมวางได้เพราะว่ามันห่างกันสี่โซกปะนี้ เกินสามโซกจริง ประมาณสี่โซกแต่ถ้าตั้งแถวว่างกลางนั้นลาวนั้นแสดงว่าผู้กลางมันสู้หยุดไม่ได้เลยมันชนกัน ถ้าหากว่าไม่สามารถจะจัดแถวเสมว่างตรงกลางได้เร็วนั้น เราก็ยืนตามแถวที่ก็จัดเร็วนั่นแหละทางทางเทวว่าเกินจากสามโซกนั้น สำหรับเราที่มาทีหลังหรือกลุ่มบุคคลที่มาทีหลังถือว่าไม่มักรุห์แต่อย่างใดและยังได้รับผลบุญปฏิบัติญามาอะห์ ฮานี่แสดงว่าไอ้ผู้ที่จัดแถวเกินสามโซก เห็นสี่โซกปะนี้ ไอ้ผู้ที่จัดว่าที่ผู้นั้นไม่ได้รับผลบุญญามาเราไปทีหลังตรงสามคนเราได้รับผลบุญญามา อ่าเนี่ย อีแสดงว่าไปกันทั้งเพศนี่เสียงคนหนึ่งได้คนหนึ่งไม่ได้เลยนะ มีคนหนึ่งลบได้หนึ่งคนหนึ่งลบได้จีบมาคนหนึ่งลบ อ่าเนี่ย เพราะว่าเหตุการณ์มันต่างกัน อ่า ซึ่งถูกระบุในหนังสือตูฟะห์เล่มที่สองนาทีสามร้อยเจ็ด นะในสำนวนอิบารัตเนาะนาโรไปเล่ได้เพิ่มเติมตรงนั้น นะ เพราะว่า มันบอกน้อยๆว่าเอาผมอ่านน้อยๆว่าวายุซันนุอัลลายาซีดามาบัยนากุลลิซอฟไฟนี สุนัตอย่าให้เกิน ระยะระหว่างสองแถว หรือวัลอาวลีวัลอิมัมหรือระหว่างอิมัมกับแถวเรกสุนัตอย่าให้เกินอาลาซาลาซาติอัซรุอิน อย่าให้เกินสามโซก อ่า วะมาตากานะบัยนาซอฟไฟนีอักซารุมิงซาลาซาติอัซรุอินแต่ถ้าหากว่าเกินสามซอก กูริฮาลิดดาคิลีนะอัยยัสตัฟฟูมาอัลมุตะอัคคิรีนเนี่ย มักรุห์นะโบที่เข้ามาทีหลังนี้ อ่าที่จะเข้าไปยืนแถวรวมกับโบที่ยืนห่างเกินสามซอก อ่านี่แสดงว่าเราไปทีหลังก็ไม่ผือมีทางออกเลยนะหนึ่ง ถ้าสามารถจัดแถวเสมว่างได้ ต้องจัดแถวเสมว่าง สองถ้าหากว่าจัดแถวเสียมว่างไม่ได้แล้วมันระยะห่างมันเซ่โซกดอกมันเขบเร่ง ฮะเราไปยืนตามที่เขายืนถือว่าสำหรับเราไม่มักรุห์แต่อย่างใด นะเลยก็ได้รับปฏิบัติผลบุญยามาอะห์ยิมาหรือหยิบเจ็ดเท่าเหมือนเดิม เอาเหตุการณ์ที่สาม มาเหตุการณ์ที่สาม เหตุการณ์ที่สามลักษณะการจัดแถวที่ทำให้เสียฟาดิลัตยามาอะห์เนี่ย มีอยู่ห้าเหตุการณ์ด้วยกันหนึ่งมัน นะในกรณีที่มีคนอยู่สามคน เป็นอิหมัมอยู่คนหนึ่งแล้วสองคนผู้ชายสองคนจัดแถวเนี่ย ผู้ชายสองคนจัดแถวเลยมีอิหมัมอยู่คนหนึ่งเป็นสามคนนี้ พอสามคนนี้พี่น้องไม่รู้จะยืนปรือที่นั่น อ่าคือถ้าอิหมัมคนเดียวเราคนเดียวยังอยู่สองคนอันนี้เราอยู่สีกด้านขวาอิหมัมไม่เยอะเลยก็ห่างมาจากอิหมัมสักอีด นะห่างมาจากอิหมัมสักอีด นะไอ้โลหิตหนึ่งอันก็คือไม่เกินสามซอกไปแล้ว นะก็คืออยู่ด้านขวา แต่พอว่ามีอยู่สามคนนี่สองคนยืนด้านขวาอิหมัมหมด อันนี้มีกันล่ะ ยังอยู่สามคนไอ้คนหนึ่งนั่นมันมา อ่าอิหมัมยืนอยู่คนหนึ่งพอคนที่สองมาถึงตักเบปั๊บอยู่ด้านขวาอิหมัม พอคนที่สามมาปั๊บไปยืนด้านขวาคนที่สองเนี่ย ถ้ากับว่าสองคนนี้อยู่สีกด้านขวาอิหมัมหมด ไอ้นี่ก็ทำให้เสียปฏิบัติยามาอะห์เหมือนกัน หยิบมาและหยิบเจ็ดเท้าไม่ได้เหมือนกัน เพราะโดยหลักการแล้วนี้ถ้ายังอยู่สามคนอิหมัม ยืนข้างหน้าอยู่คนหนึ่งผู้ชายสองคนจะต้องมายืนข้างหลังอิหมัมนี่เลย ซึ่งห่างไม่เกินสามศอก คือจัดแถวหลังอิหมัมนี่เลย อ่า อิหมัมยืนอยู่คนหนึ่ง คนที่สองมาปั๊บตักเบยืนเสกขวาอิหมัมห่างน้อยๆคนด้านซ้ายอ่าคนที่สามมาถึงปั๊บตักเบยืนด้านซ้ายอิหมัม หลังจากนั้นให้มามุมทั้งสองทดลบมาข้างหลัง มายืนเคกัน อ่า พอพอเห็นไหมป่ามันละอ่าให้มามุมสองคนนี้ต้องเข้าใจคือทดลบมาหลัง มามุมด้านขวาทดลบมาหลังอ่ามายืนหลังอิหมัม อิหมัมเล่เล่อีมันไม่ตดอ่ามันยืนขวายืนซ้ายอยู่นั่นฮะถ้ามามุมทั้งสองไม่ตดก็อิหมัมยืนขึ้นข้างหน้า อิหมัมเดินขึ้นไปข้างหน้าให้พอได้รักสามศอก พอไทยอิหมัมเดินไปข้างหน้าแล้วนั้นมามุมขวาและซ้ายจะต้องทดมา ติดกัน อ่าเนี่ยที่เสียงมันต้องเข้าใจกันกันเลยนะอิหมัมกับมะมุมนี่ อืมอิหมัมกับมันตาเล่อยู่ว่ามะมุมมันตดลบหลังไม้ ฮะมะมุมก็ตักเบกันเลยไม่รู้เลยนะ อ่า ถึงพอจันท้าว่าอิหมัมยืนอยู่แล้วปั๊บคนที่สองตักเดตักเบแล้วยืนด้านขวาอิหมัมพอคนที่สามมาถึงปั๊บอยู่ด้านขวาอิหมัมแล้ว ตั้งสองคนอยู่พันเนี่ยมายังกันแสดงว่าขาดปฏิบัติญะมาอะห์ อ่านะ ทำเพื่อล่ะที่นั่นเลยอิหมัมเลยนะต้องเดินไปหน้านู้นเลยนะต้องจัดระเบียบ สองหรือว่าตั้งสองคนผู้ชายนั้นยืนด้านซ้ายอิหมัมหมด อ่านี่ก็ขาดปฏิบัติญะมาอะห์ นะ เหตุการณ์ที่สามนั่นคือผู้ชายคนหนึ่งอยู่ซีกขวาผู้ชายคนหนึ่งอยู่ซีกซ้าย และโดยไม่ทดลงมาข้างหลัง อ่านี่ก็ขาดปฏิบัติญะมาอะห์ นะ เสมันคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งยืน อ่าข้างหลังอิหมัมเลว เห็นคนที่สามมันมาเนี่ยมันมาตักเบปั๊บยืนหลังอิหมัมแต่คนที่สองยังยืนสีกด้านขวาอิหมัมอยู่เลยใช่เสโครงอิหมัมอยู่เลยไม่ทดลงมา อันนี้ก็ทำให้เสียปฏิบัติญะมาอะห์ ห้ามัน คนที่สองมาปั๊บตักเบยืนข้างหลังอิหมัมห่างไม่เกินสามศอก พอคนที่สองมาปั๊บมันมาอยู่หลังคนที่ คนคนที่หนึ่งนี่แหละอืม อิหมัมอ่ามามุมคนแรกมามุมคนที่สอง อ่านี่เรียงกันหนึ่งสองสาม ทั้งหมดนี้ถือว่าทำให้เสีย ปฏิบัติญะมาอะห์เหมือนกัน นะนะเพราะฉะนั้นเนาะสรุปว่า เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ดีนะแต่ว่านั่นแหละมันสามารถที่จะทำให้เสีย ฝากผลบุญปฏิบัติญะมาอะห์ได้ เนาะ กาทุกระบุกล่าวในหนังสืออัสนันมาตอลิบนะฟีชัรฮิรอดิตตอลิบเล่มที่หนึ่งนาทีสองร้อยยี่สิบสอง เนาะซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้พี่น้องคือทัศนะส่วนใหญ่ของ นาอุลามะมัซฮับชาฟีอียะห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นทัศนะที่ยึดถือโดยท่านเชคอิบนุฮายาน และเชคอิบนุฮายานได้นับว่าเป็นทัศนะที่โรเจ เนาะที่มีน้ำหนัก วัลลอฮุอาลัม
ผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อย ได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หก เจ็ด หก ศูนย์ ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคมอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีธมันคุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น ร้านอาบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูปอินทผลัมผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก ห้า สอง ห้า สอง ศูนย์ คุณวาสนาบุรุษราช ร้านอิมรอนคาเซลรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด ร้านอยู่ตรงถนนนิพัทธ์สงเคราะห์ห้า สาขาที่สองร้านอยู่ตรงถนนสัจจกุลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการคุณสุกัญญาหรือน้องดิว โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า สี่ ร้านอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองต้องบางกายสมายคา ร้านอยู่เยื้องตลาดนัดเกาะหมีสายนอกถนนลพบุรีราเมศอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ห้า สาม บางกายสมายคา
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun? And hold on the sun.